สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ หน้าบ้านนะครับผม ได้ยินเสียงเจ้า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 มานะครับ พี่นัทน่าจะอยู่ข้างในนะฮะ ตอนนี้แอดอดิศรกับแอดนุกกี้มาแล้วนะฮะ สวัสดีครับผมบ่าวเบียร์เห็นยัง
ทำอะไรกันอยู่
ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ โอ้โห ฮะ โอ้โห เจ้าของบ้านสวัสดีครับ เห็นอะไรเหลื่อมๆอยู่ในคอนะครับ อะไรอ่าสีเหลื่อมๆอยู่ในทอนะครับ อ่า มาดู
อันนี้อันนี้เสาเล็กเสาเล็กเสาเล็ก
นู่น
ทำทำอะไรกัน
บ้านเรามีเสาไฟฟ้าเลยเห็นไหม
ทำอะไรกัน
นู่นเสาไฟฟ้าบ้านเราบ้านเราเสาไฟฟ้าเข้าแล้ว
โอ้ โอ้โห
เห็นไหมบ้านเราเจริญแล้วนะบ้านเราเสาไฟฟ้าเข้าแล้วนะ
อุ้ยมีโซลาร์เซลล์มา
เห็นปะ เออช่องเบียร์หมุนนะคะพี่นิสาบ้านเรามีเสาไฟฟ้าแล้ว
โอ้โห สวยจัง
เออขอบคุณมากค่ะที่เดเย่เย่ดีดี
เดี๋ยวหาหา
กี่กี่
นะพูด
เสาไฟก่อน
ชุดครับ บาเบีย
หื
กี่ชุดเอ่ย
เหนื่อยพี่นิสาเหนื่อย
นี่ว่านี่นะที่ที่เหลือเนี่ยไหม
โอ้ยี่สิบวัตต์
ยี่สิบวัตต์
สาม
อ่า อุ้ย แค่นี้ก็สว่างแล้ว
โซล่าเซลล์
แบบอันนี้ซองซองพังออกมามันยามขึ้นนะหน่อย
แม่นแม่น
หน่อยหน่อยอันนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูนะ
อันนี้บาเบียติดหลอดไหน ตรงไหน
เนี่ยว่ายิงใส่มึงหันมาเพราะอันนี้หันใส่เป็ดเลยเนี่ยเราใจ
ใช่
เย่เย่เราสว่างแล้ว
แต่คือหันมาใส่ทางมาทีนี้
อ๋อ นะ
เดี๋ยวหาเสากัน
หาเสาอยู่
อืม
เสาไหนดี
ดู ดูเสาเขาสิน่ะ
เสาไหนดี
นู่นน่ะดูเสาเขาซะก่อน
ทำไมเขาเอ่อ
ฮะ
ประยุกต์ใช้ได้เก่งมากเลย
เขาบอกว่าถ้าเสาถ้าต้นไม้มันโตขึ้น
ครับ
เสาไฟเราก็จะสูงขึ้นตามต้นไม้
<laughs>
เข้าใจบ่
ครับ โอ้โห
เข้าใจบ่เสาเรามันก็จะสูงขึ้นตามต้นไม้นู่นน่ะ
ดูหลักการของเขานะครับ สุดยอดจริง
<laughs> โอ๊ยก่อน
อันอัน อันนี้เพิ่งทำเลยใช่ไหมคะพี่นัท
ฮะ
เพิ่งติดใช่ไหม
ๆอ๋อ
เพิ่งติดวันเนี้ย
เพิ่งติด
เดี๋ยวจะรีบทำรีบเปิดร้านรีบปิด
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์เก็บให้นุกเก็บคลิป
เหนื่อย เหนื่อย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 
นู่น พี่เพชร
ให้รอจ้าเหนื่อย
พี่เพชรอยู่นู่นพี่
ขอที่พักเอาไอ้นี่หน่อยลงคลิปไม่ได้ไอ้
พี่เพชรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ครับ อันนี้ก็จัดบ้าน
แถวจวด
จัดครัว จัดโน่นจัดนี่ให้มัน
มีอะไรมาเพิ่มหรือเปล่าคะวันนี้ดูจากไลฟ์สด
จะได้เสร็จไวๆ มีวันนี้ก็ตู้เย็นมาเนาะที่ไป
พาไปชมหน่อยได้ไหมอะ
power buy วันนั้นเชิญครับตามสบายเด้อข้างในเลยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วใช่ไหมคะวันจันทร์อืม
ตัดข้อมูลเรียบร้อยแล้ว
โอเค
เข้าไปได้เลย
เหนื่อยว่าตื่นเต้น
หาไม้ก่อน
โอ้โหสวัสดีค่ะพี่
หาเสาหาเสา
ข้าวครับผม
ยัง
มือไอ้มือเปิดประตูน่ะนี่
นี่ก็ทานข้าวกันนะคะ ทานข้าวกับอะไรคะ
หมู
บุฟเฟ่
โอ้บุฟเฟ่นะคะน่าทานมากๆอืม
ไปหาดูก่อน
สงสัยได้มานั่งทานด้วย นี่นะคะ ว้าวว้าวว้าวนะคะ เรามาดูนะคะ มีอะไร เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในห้องครัวพี่นกสวัสดีค่ะ โอ้โห เห็นจาก เห็นลังแล้วเนี่ยรู้เลยว่าเป็นอะไรนะคะ เป็นตู้เย็นของ แอล จี ว้าว โอ้โห แสดงว่าต้องใหญ่ประมาณนึง และแล้วเราก็พบกับ ตู้เย็นเป็นของเล่นใหม่ของ พี่เพชรพี่นัทนะคะ โหหลังจากที่วันนั้นนะที่นุกมาไลฟ์สดก็คือมี เอฟ ซี ใจดีนะคะ ซื้อตู้เย็นแล้วก็ซื้อตู้อบให้ ตัวตู้อบนะคะ ให้กับพี่เพชรนะคะ เนี่ยไปตั้งแต่วันนู้นนะคะเขาเอาของมาส่งเนาะโอ้โห ใหญ่มากค่ะ โอ้ ประกงประกัน หยิบง่ายใช้สอยสะดวก
น็อตเอาน็อตมันจะ ห้าหกตัวเนี่ยโอ้ยดี
อื ม พี่ดำสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และแล้วนะคะ เจอพี่ดำอีกแล้วนะคะ วันนี้ เพิ่มเพิ่มเติมวันนี้คือ ตรงนี้คืออ่ะเขาเรียกว่าปิดเหรอ
ตัวตัวนี้ตัวนี้อะไร
ไออะไรนะ
โอ้ลงลงเย็นครับ <laughs> โรงเย็นไว้ไว้เก็บพวกไอ้ข้าวของอะไรที่เกะเกะกะกะที่ยังไม่ได้ใช้งานครับ
โรงเย็น โรงเย็น อืม อ๋อ เอาไว้เก็บของเนาะพี่เนาะเอาไว้เก็บของ
ประมาณนั้นแหละครับ ครับครับไม่
โอเค
ไม่เก็บอย่างอื่นหรอกครับ
เอ่อ พี่ดำก็พูดเองชงเองนะคะ นุ้งไม่เกี่ยวนะคะ นุ้งไม่เกี่ยว
เออ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
หรือไม่เกี่ยว
นุ้งไม่เกี่ยวนะคะ โอ้ นี่นะคะ
เออลูกไม่เกี่ยวใช่ไหม
ว้าว ไม่เกี่ยว นุ้งไม่เกี่ยวเด้อ
ไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นตู้อบนะคะ ที่เพิ่งได้มานะคะ ว้าวนะคะ โอ้
ยกว่านเอาสายไฟขึ้นไอ้ปลั๊กไฟขึ้นมากันไง เออว่างไว้ เอา
ก็ถือว่าตอนนี้
เอาเอาแน่จะมือแน่
อุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆนี่คือครบครันเลยนะคะ หลังจากที่เป็นครัวปิดเนาะก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่จัดเก็บให้เข้าที่เข้าทางอีกสักเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ มีมงมีหม้อด้วยนะคะ มีตรงมีตู้ โอ้
เก็บอะไรได้ที่ลูกนอนอยู่
ครับเดี๋ยว
มีลูกเล็กอะไรอย่างเงี้ยไหนเอามือจับได้
ที่แบบว่าไอ้ยึดไอ้เล็กตัวนี้แล้วก็เอา มือประตูนะใส่มือประตู ที่นั่น
พยายามมาสั่งเนาะ
มือประตูตูดตูดที่เดียวก็อยู่นะ
นี่มากินข้าวกินข้าวรีสอร์ทกินข้าว
ไอ้ยิ้มยิ้ม
ใจครับ
ยิ้มยิ้มจะไม่หนึ่ง
ลูกพี่อะ
อ๋ออ๋อก็ต้องยืมเขาเอาไปเลยครับ
พี่ ดี
กินข้าวกินข้าว
ทำไมมันโอ้ใหญ่มากเลย ตื่นเต้นเพิ่งมาใช่ไหม
ใช่เรามีเรามีประตูลับด้วยนะ
โอ้ไหนยังไงอะต้องทำยังไงอะ
มันจะได้ไหมเนี่ยมือเปิดนะ
บ่าวนกสวัสดี
มือแบบ
มือเปิด
ครับ
มันมีมือจับห้องน้ำได้ไหมอ่ะ
เออได้ได้ว่าแต่มันจับได้นะเอาจับมาเลย
โอเคโอเคโอ้ย
<laughs> มันไม่ใช่อะไรที่ที่จะสะดวก
แต่พี่ทำลูกไม่มา
สะดวกที่ที่ใช้นั่นแหละ
อะไรคือมือจับ
อะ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 ไรครับ
อะไรให้แกไปเอาอะไร
คุณนุ
สวัสดีครับพี่บ่าวนกครับสวัสดีครับ
อ๋อ ที่เปิดประตูไงไอตัวอ่าที่
อันนี้อะไรอ่ะเคาน์เตอร์เหรอ
ที่ เนี่ยก็เหมือนกับนี่แหละนี่
เออ
เออเปิดตู้เนี่ย
อ๋อสวัสดีครับช่างดาม
เนี่ย ครับสวัสดีครับพี่อดิศร
อ๋อเดี๋ยวรอพี่นัทไปเอาไว้
เนี่ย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 
อ๋อ
มือตัวเนี้ยเออ
อ๋อ มันมีที่จับด้วย
อ่าครับ
จะติดตรงไหนให้อ่ะ อีกฝั่งหนึ่ง
ว่าจะติดจะติดไอ้ห้องเย็นนี่ครับ
อ๋อ
โรงเย็น อ๋อ
โอ้ยเนาะเนาะ
เป็นยังเป็นยังกัน อ๋อพี่ข้างหลังเนี่ย
โอ้ยรักรักเธอจังเลยจังเลย
ลา
เหรอ
ลา
เหรอ
อันนี้อันนี้คือช่องเก็บเมืองไทยอุดรนะเนี่ย
เออ เออ
ลูกี้รู้ไหมเนี่ยอะไร
อืม ไม่ไม่รู้ มันคืออะไรอ่ะ โอ้ อุ้ย
เอาไว้ใส่ขวดน้ำอันนี้ไว้ที่ใส่ยาพี่นัท
ออธิบายให้หน่อยอันนี้เอาไว้ทำอะไรบ้างคะ
เอาไว้วางไข่อันนี้ที่ใส่ยา
วางไข่ ที่ใส่ยา
ใส่ ใส่อะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเป็นเครื่องสำอางสำอางแต่พี่นัทอยากได้นี้เพราะว่ามันมีที่ใส่ยา
อ๋อ
ตรงนี้ก็วางขวดน้ำ
อันอันนี้คือได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็วางขวดน้ำ
โอ
อันนี้ก็วางขวด้น้ำ
my god
เอาไว้กิน แหมเห็นไหมใส่ไว้เราไม่ต้องเปิดตู้ใหญ่
อ๋อนุกคิดออกแล้วเราไม่เราไม่ต้องเปิดตู้ใหญ่เลย
เราก็เปิด นี่ ใช่เราไม่ต้องเปิดบานประตู
โอ
เอาใหม่เอาใหม่พี่นัท้
นี่
นัทเอาใหม่
นี่
my god ใหญ่มาก
ให้น้องรีวิวด้วย
เออ อวดเก่งนะเนี่ยพี่ดีมหนูอยากอวดนานๆจะมีกับเขาสักที
อ่า
อ่ะเอาอวดอวดใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่
ฮะเดี๋ยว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 
เอาใหม่สวัสดีค่ะ
นี่
วันนี้เรามาชม
ไม่ไม่เขาจะทำคลิปอ่ะ
เออไม่งั้นเดี๋ยวขอยืมยืมใช้สักสองปีได้ไหม
โอ้บอบอบอใจเย็น
อ่า
บอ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 
มาชมตู้เย็นของพี่นัท
นี่กดออก
มาก็ตัวนี้มา
แมน
โอ้
นี่
วางไข่
โห
นี่
อี
อันนี้อันนี้
อืม
อี
ไว้ใส่ยา
ว้าว
นี่
ว้าว
นี่
อลังการงานสั่งจริงๆเลย
ว่าอยู่ไม่ได้ปิด
นี่
อ่า
มันยังเสียบไม่ได้ตอนนี้เขาบอกว่าให้น้ำยามันนิ่งก่อนแล้วมัน
อ่าใช่ใช่
ไลฟ์สดอยู่นู่นตั้ง
ถึงเสียบได้ เสียบได้ ให้น้ำยามันนิ่งก่อน
อ่า
ตอนนี้ก็
โอ้โห
ข้างบนล่ะพี่โชว์ข้างบนสิ
นี่ เดี๋ยว
โอ้
โอ้
พี่ดำ
อ้
โอ้เหมือนไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
โอ้แห้งเนี่ยเอาเลยครับเนี่ย
โอ้ ยโหแรงเลย
โอ้ โหโห
โอ้ยโหก็แรงจังเลย
ขังได้ทั้งคนตัวเนี่ย
โอ้ขังได้นำคนของบ้านเจ้าก็มีไม่ใช่บ่อใหญ่ๆเงี้ย
ต้องมี ต้องมีหัวหน้าซูรูมามาพูดด้วย
มีตรงหนูไม่ไม่ใหญ่ขนาดนี้
ไม่ใหญ่ขนาดนี้
เหรอ
ค่ะ
อ๋อไม่ใหญ่ขนาดนี้
ใช
เท่าเท่านี้เองเนี่ย
่
ฮะ
อืม
แม่นบอดีเด
แมน
ขนาดเล็กขนาดเล็ก
สองชั้นเหมือนกันอืม
บอแมนบอนี่ทีแรกว่าจะเอาสี่ประตู คนขายเขา
โอ้สี่ประตูแล้วเหรอ
อ่าเสียเสียเสียภาษีแพงนะครับสี่ประตูครับ
ไม่ใช่ ใช่ใช่ใช่เขาบอกเสียภาษีแพงเขาบอกว่าสี่ประตู
อันนี้อะไรสามประตู
อันนี้สองประเออนี่สามประตู
สามสามตัวนี้เลย
อันนี้เลยเอาสามประตู
นะ
<laughs> อ่าฮะ
มา
ว้าว
นี่เราก็เลยเอาสามประตูมา
ดีนะอยู่ข้างบนนะอยู่ข้างล่างไอ้มุกกดเล่นตลอด
ใช้ยังไงอ่ะอันนี้เหรอ
ใช่ เออ
แนวโอ้โห
เออ
อื
นี่
ม
เอาเอาที่บ้านมาเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย
นี่เรามีช่องลับ
เปลี่ยนกันไหมพี่นัท
เปลี่ยนกันไหมพี่
เออเปลี่ยนกันไหมพี่
ไม่เอาเกรงใจ
สีสีเราเหมือนกันเลย
สีเหมือนกันเลยเหรอ
ใช่
บอบอเกรงใจ ของเล่นพังโดนพ่อเพชรตีแน่โอ้เก็บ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 โอ้ยพี่เพชรอุตส่าห์เลือกนะเนี่ยเนี่ย
อ๋อ นี่นะครับอัป
อ่าสี
อัปเดตบ้านพี่นัทพี่
สีสีเหมือนกันของหนูเลย
พี่เพชรนะครับนี่นะครับ
สีเดียวกันใช่สีเดียวกันเลย
นี่
ตู้เย็น
ยังยังไม่หมดแถมด้วยนี่
ครับ ฮะ มีอะไรมาใหม่
อ๋อ
เตาอบ
ว้าว
นี่
สีค่ะมีเตาอบด้วย
เตาอบ นี่
นะ
อ่ะใครทายถูกไหมนี่เครื่องอะไร
นะ
ฮะ
เฮ้ย
ใจเอ๋
เออโอ้ยพี่ดำเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดำ
อ๋อ
ใจเอ๋
คะ
โอ้ยอยากเล่นด้วย
ฮะ
อยากเล่นด้วย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
สวัสดีนะคะพี่หญิงสวัสดีค่ะ
โอ้โห เกิดอะไรขึ้น
ทำทำไมอะไรเนี่ยทำ
คุณวันชัยสวัสดีนะ
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ทำไมเนี่ยทำไมเพื่ออะไรเนี่ย
อ๋อเอาไว้ให้ผัวซ่อนเงินพี่ดำ
วันนี้
โอ้ย
เอาไว้ให้ผัวซ่อนเงิน
โหช่างดำนะฮะ
พี่ดำมัน
เอาไว้ผัวซ่อนเงินอันนี้ใช่
อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
อันนี้ก็แทนแทนตู้เย็นเหรอ
ไม่ซื้อมา
อดิศรแฟมิลี่ครับผมสวัสดีครับ
โอ้สีดีนะสีสวยเนาะ